สวัสดีครับผมมื้อนี้สิมาต้มแซ่บซี่โครงหมูครับ มารับชมกันครับผม นี่ครับขั้นตอนแรกเฮาก็ใส่ข่าตะไคร้ใบบักกูดครับผมต้มน้ำเดือดๆครับผมแล้วก็ตำบักพริกใส่ครับนี่ครับผม ตำบักพริกใส่ เพื่อความเผ็ดอรรถรสเผ็ดๆครับ หลังจากนั้นเราก็ทาให้ น้ำฟดน้ำเดือดครับผมแล้วจึงค่อยเอา หมูลงครับ ต้มแซ่บซี่โครงหมูครับ มาครับบัดนี้เราก็มาเตรียม มะเขือเลนกับเห็ดครับ กับผักหอมครับผมนี่ครับ เพื่อจะใส่ ต้มแซ่บครับ ครับ บัดนี้เราก็มาเอาหมูลงครับผม เอาหมูลงแล้วเราก็นี่แหละครับผม อันนี้หมูเอาลงแล้วครับบัดโอ้หอมครับ มามาครับบัดขั้นตอนต่อไปก็เอาเห็ดลงครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็เอา เห็ดลงครับผม นี่ครับ เห็ดกับผักครับ มะเขือเลนครับผมนี่ครับกับเห็ดครับ มามาครับผม มาแซ่บนำกันครับ มามาครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ทุกเมนู ตัดบ่ล่ะ
อืม ขวมก่อนจะได้กินซะเนาะ
มาตรฐาน